ตีหนึ่งตีสองปลุกน้องขึ้นมากินค่ะ First impression ระหว่างหล่อนสองคนเป็นยังไงจำ
โอ้โห
ตอนนั้น
ได้ปะจำได้ปะ
โอ้โห
จำได้
เออเออเออ
EP นี้ออนได้กี่นาทีเล่าก่อน
ไอ้หนุ่มตีขาวผมสีทอง
เออ เอ อ
ตอนนั้นผมทองโอ้โหไอ้นกมองหน้ากัน
ใช่
เออเออ
แล้วไอ้นี่แม่งห่วงความรู้ มัน
มึงสองคนมีวีรกรรมเมาเมาที่สนุกสนุกที่ไหนบ้าง
พี่จะเล่าเรื่องไหน
เยอะ
ตกลงกันก่อน
แล้วมันเยอะ
เด็กแบบเมาแล้วอะเด็กกรุงเทพตะโกนไอ้มอสไอ้เหนือไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
แล้วตะโกนลั่นห้องน้ำ
จำได้แล้ว
ไอ้มอส ขอมาม้านะอยากจะทำเพื่อแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้
คนอายุกูสมัยนี้นะเขาไม่รับฟังคนรุ่นแบบมึงแล้ว
ชอบสอน
นี่เห็นนะ
ตอนเมา
เห็นนะ
ลูกสองคน request ว่า request หลายอย่างที่มันซ้ำไปหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นแซลมอนดองอีนี่อยากกินเหมือนเดิมก็คืออยากกินเนื้อตุ๋น
ใช่อยากกินเทปน้องแม็ก
เขา ให้เขาไปตกลงกันมาเป็นหมูเกาหลีวันนี้เราได้หมูเกาหลีจากร้านซังกุงค่ะ
โอ้ยอร่อยเหมือนกันร้านนี้โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโวยวายอะไรอ่ะ
อะไรนะ
กินข้าวกันมายังเนี่ย
ยังไม่ได้กินเลยเพื่อมา
ยัง
หรอ
รายการนี้โดยเฉพาะอันนี้คือรายการอาหารวะเนี่ยนี่คือรายการอะไร
รายการกิน
รายการกินรายการคุยรายการอะไรก็ได้มีหมูหลายอย่างมีสันคอสันนอกสันในสันดานสันขวานมีหมด
วาย
อุ้ย
เอาไงเราจะกินไปคุยไปหรือเราจะย่างก่อน
เราจะกินอย่างเดียวเราจะไม่คุย
เจ
ไม่ได้เหรอ
โอ้ยย่างก่อนดีกว่า
กินไปย่างไป
เฮ้ยเฮ้ยขอจานใบหนึ่งมาลองน้ำมันหน่อยเด้ เนี่ยรายการมันก็จะเลียวอย่างเงี้ยแหละขอที่คีบด้วย
ดีเนาะ เลิก
ใช่ดูสิ
จริงเหรอเราอยากได้อะไรเราก็ได้เลยเหรอ
ถือไม่เป็นอ่ะ
ใช่
เอาน้ำด้วย
คุณผู้ชมคะรายการฉันมันเริ่มพิสดารไปเรื่อยๆนะคะเราจะกินหรือเราจะคุยนะ
เราจะทั้งกินเราจะทั้งคุย
อ๋อโอเค
แล้วเราจะย่างไปด้วย
ได้
นี่มีเรื่องคุยมาสำหรับเธอสองคนด้วยนะ
จริงเหรอคิดเรื่องมาด้วยเหรอ
มีเรื่อง
เครียดปะเนี่ยเป็นเรื่องเครียดปะเนี่ย
เครียดเปล่าซีเรียสเปล่าจริงจังนะ
เป็นเรื่องเครียด เป็นเรื่องเครียดจริงๆมอสอยู่ออฟฟิศเนี้ยก่อนเจ
ใช่
มาอยู่ก่อนเจเพราะมอสฝึกงานที่นี่นะคะทุกคนจริงๆมอสเนี่ยเป็นเด็กแข่งขัน
ใช่ครับ
อุ้ย
แล้วพี่โค้ดอะไปเจอตัวในงานแข่ง
ใช่ครับ
มึงเด็ก academy เหรอ
ใช่กับบัดดี้เสร็จ
เฮ้ย
เด็กมีผลงาน
แล้วแล้วพี่โค้ดเขาก็เห็นว่าผลงานเขาเข้าตา
ใช่
มึงประกวดอยู่ทีมเดียว มึงบอกเขาไป
แล้วพี่โค้ดเขาก็ไปฝากฝังใช่ไหม
ไม่ใช่มีทีม ใช่
เสร็จแล้วเขาก็มาอยู่นี่เพราะว่าพี่โค้ดบอกว่าถ้าแบบถึงฝึกงานอะไรเงี้ยให้มาถามที่นี่เขาเป็นเด็กฝึกงานรุ่นแรก
ใช่
เด็กเส้นไหมเนี่ย
ไม่เซ็น
อ๋อไม่เส้นฝีมือ
คนเส้นคือมึงค่ะ
เดี๋ยวมีประเด็นต่อไปหรือเปล่า
ไม่ผมมีเรื่อง
เดี๋ยวประเด็นต่อ
ไม่
แก๊ปผมมีเรื่อง
ไป
ทีนี้เรื่องที่จะคุยคืออยากรู้ว่าตอนหล่อนสองคนเจอกันครั้งแรกที่ออฟฟิศนี้
เล่าก่อน
อ่า
First impression ระหว่างหล่อนสองคนเป็นยังไง
โอ้โห
ตอนนั้น
จำได้ปะจำได้ปะ
โอ้โห
จำได้
เออเออเออ
EP นี้ออนได้กี่นาทีเล่าก่อน
เอาใครก่อนผมก่อนนะ
เออเออตอนอ่ะที่เจเข้ามา
ก็คือ ที่เจเข้ามาตอนนั้นอ่ะมันเป็นออฟฟิศที่แบบเป็นบ้าน
อืม
เป็นบ้าน
ทาวน์โฮมเนาะชั้น
เออเออ
เป็นบ้าน
ห้าอะไรเงี้ยลุคแรกที่เห็นก็คือ
เออเออ
ไอ้หนุ่มตีขาวผมสีทอง
เออ เออ
เออตอนนั้นผมทอง
<laughs> ใช่หนุ่มตีขาวผมทองแล้วก็แบบเห็นหน้าปุ๊บเป็นหรือเปล่าวะ
เออ เออ
ใช่หรือเปล่าวะ
เพราะทุกคนที่อยู่ชั้นห้าตอนนั้นน่ะ
เออ ใช่
มาถามนี่ว่าพี่เจเป็นหรือเปล่าเนี่ยนะเป็นเรื่องที่มึง
เหรอ เชี่ย
ใช่
ไม่เคยรู้
ใช่
ไอ้พวกเด็กครีเอทีฟนินทาฉันหลังนินทาหลังฉันเหรอ
ใช่
เออ
ลับหลังฉันเหรอ
นินทาหลังฉันเหรอ
เปลี่ยน
นี่แหละค่ะความเจอ่ะแล้วยังไงต่อแล้วยังไงต่อ
เหมือนครั้งหนึ่งมันมีมอบหมายงาน
เออ
ให้แล้วแบบพี่พัฒน์ให้แบบให้ไปดูพวกรายการล้างตู้เย็นของในบ้านหน่อยว่าแบบเป็นยังไงแล้วแบบคิดช่วงมาคิดไอเดีย
เออเออ เออเออ เออ
แล้วก็มานั่งคิดดูคลิปย้อนหลังกันที่แบบเราแบบคุยกันนะ
อืม
จำได้
เออแล้วก็ไปเอาคลิปมาคุยกันใช่ใช่
และครีเอทีฟรายการแรกที่เราคิดเลยคือล้างตู้เย็นไอเดียล้างตู้เย็น
อืม
แล้วก็แบบมานั่งคุยกันอะไรอย่างนี้แล้วก็แบบเออเริ่มสนิทไปเรื่อยๆจากนั้น
อืม อืม อันนั้นก็คือ first impression ระหว่าง
First impression
ใช่
มอสกับเจ
มอสคือคิดว่านี้เป็นหรือเปล่า
ใช่เออเป็นหรือเปล่าวะก็แบบตีๆขาวๆตุ้งติ้งสูงๆเงี้ยเออ
เออ เออตุ้งติ้ง
ตุ้งติงด้วย
ไม่แล้วเขาเป็นคนช่างแต่งตัวไงเจ
เออใช่
อ่ะเออเขาเป็นสายแบบแต่งตัว
แบบแต่งตัว
ใช่ตอนนั้นแล้ว
เออ แล้วเจล่ะ first impression
เฮ้ยกินแล้วเหรอ
เฮ้ย
ของเจ
ไอ้มอสเนี่ยเป็นเด็กที่ เนิร์ด
เออ
เป็นเด็กเนิร์ดแบบซุ่มเงียบอ่ะคือไอเด็กหน้าห้องอ่ะไอมอสคือเด็กหน้าห้องเลยแล้วไอ้ตอนนั้นอ่ะ
เออ
ซุ่มเงียบคืออะไร
เพิ่งเข้ามาใหม่ซุ่มเงียบคือซุ่มแบบ
ดื้อเงียบอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ซุ่มเงียบคือซุ่มความเก่งแบบเงียบๆคล้ายๆเด็กแว่นเนิร์ดหน้าห้องอ่ะ
อ๋อ เออเออเออ
อย่างนั้นเลยไม่ยอมให้เราดูกันบ้านอ่ะ
เออเออ อ่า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 
ไอเนี้ยใช่เพราะตอนนั้นอ่ะเข้ามาใช่ไหม
แบบ มีไอเดียอะไรเก็บไว้คนเดียวอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่แต่ก็รู้ว่าเป็นเด็กที่แบบเป็นเด็กนิสัยดีใช่แล้วก็คือเราอ่ะเข้ามาเว้ยแล้วเราอ่ะอยู่กับคนนึงใช่เป็นเด็กผู้ชายคนนึงแล้วเขาให้คิดไอเดียซึ่งตอนนั้นอ่ะเราก็ไม่รู้หรอกว่าไอเดียที่เนี่ยเวลาเขาให้คิดอ่ะมันเป็นยังไง
เออ เออ เออ
มันเขาชอบแนวไหนอะไรประมาณเนี้ย
เออเออ
แล้วนี่กับไอ้นบจำได้ไปถามมันคุยกับไอ้มอสครั้งแรกเลยนายนายนายตอนนั้นยังเรียกนายอยู่
ได้ ได้
ยังเรียกนายอยู่นายนายนายยังไม่รู้ว่าใครเป็นพี่ใครเป็นน้อง get feel ว่านายนายนายไอเดียเขาประมาณไหนหรอมันต้องคิดอะไรบ้างหรอไอ้นี่ตอบผมกับไอ้นบว่า
เออ เออ เออ
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันตอบมาได้ไม่รู้เหมือนกัน
ทั้งที่อยู่มาก่อน
อยู่มาก่อน โอ้โหผมกับไอ้นบมองหน้ากันแล้วไอ้นี่แม่งห่วงความรู้
เออเออ
มันกักไอ้นี่มันกัก
เออ
แต่ว่าสุดท้ายพอประชุมไอเดียจริงๆอะ
อืมอืม
ไอ้มอสอะก็ไม่มีไอเดียจริง
ไม่มีก็คือไม่มี
ก็คือมันไม่รู้จริงๆทำให้เปลี่ยนทัศนคติมันใหม่ ว่าไอเนี่ยมันเป็นเด็กดีถ้ามันรู้มันก็บอกแต่นี่มันไม่รู้จริงๆ
ซื้อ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 ไม่มี่ก็คือไม่มีอ่ะเริ่มกิน
ใช
จนทุกวันนี้ก็ไม่มีนะไอเดีย
จนมารู้จริงๆว่าจริงๆมันอะเป็นเด็กขี้แกล้ง
อ่า
แต่ภาพ impression เราคิดว่ามันแบบ
ไม่รู้เหมือนกัน
เป็นเด็กติ่มๆที่จริงไอเนี่ยขี้แกล้งมาก
เออ เออ โอเคอ่ะเรามากินซังกุงกันก่อน
มี first ของแม่บ้างไหม
อันนี้คือย่างอย่างนี้ปะ
มีมี
เออ
ไม่ต้องย่างแม่มันกินได้เลยนี่มันคือข้าวปั้น
คืออะไรอ่ะอ๋อเหรอ
มึงอีเพื่อนเอาข้าวปั้นมาย่าง
เป็นข้าวจี่ไปแล้ว
ไม่รู้
อยากให้รอนะ
ทุกคนจะบอกว่าซังกุงอ่ะ
อืม
อืม
มีทั้งแบบสดแล้วก็ใครที่ไม่มีเตาเขาย่างให้ด้วยนะเลิศ
แล้วว่า
สะดวกอ่ะเอา first ของแม่บ้างดีกว่าที่เจอพวกผมซึ่งแม่ต้องย้อนไปนานมากเลยนะเพราะว่าแต่ละคนเจอแบบ
First impression ของมอสเนี่ยจำ
เออ
first impression ไม่ได้เพราะว่ามอสเนี่ยมอสกับบัดดี้เป็นเด็กที่ปายดูแล
อืม ใช่
เพราะฉะนั้นเขาจะสนิทกับปายมากกว่าแต่
เอ้ยบอสไปตากล้องนั้นน่ะ
ฝึกเป็นตากล้อง
ว่า first impression ของมอสและบัดดี้ที่จำได้คือเหตุการณ์การเมาแล้วเกรดออกของเขาที่เขาฝึกงานมันสองคนแล้วก็มีเพื่อนฝึกงานอีก2 คน3 คนเนาะไอหมอไอเอ็มอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
ก็คือว่ามันเป็นศุกร์ที่ สิ้นสัปดาห์แล้วก็ผมเพิ
วันศุกร์ธรรมดานั่นแห่ละ
งมาฝึกงานแค่อาทิตย์เดียวอ่ะแล้วอยู่วัน
เออ
อืม
ศุกร์นั้นก็แบบนัดกินกันเลยแล้วก็ทีเนี้ยก็เหมือนแบบ ห้าวกับพี่ลิง
อืม
เออ
อืม
<laughs> อยากรู้จักรุ่นพี่
เรื่องไม่ดีนี่ก็ต้องมีชื่อลิงเนาะ
เออ
อยากรู้จักรุ่นพี่ทุกคนพี่ลิงก็แบบไอ้มอสมึงไปชนแก้วกับไอ้พี่ทุกคนด้วยความเป็นน้องก็แบบเคารพพี่เชื่อฟัง
อืม เออ
ไปครับแลกแก้วกับพี่ลิงชนวนไปวนมาปุ๊บสักพัก
เพิ่งเข้ามาด้วยไง ต้องเชื่อเนาะ
นั่งละเริ่มเมาละนั่งปุ๊บอีบัดดี้สกิดไอ้มอสเกตออก
เออ เออ
หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาตาก็ผ้ามัวแล้วไม่เห็นอะไรละไม่เห็นละปุ๊บบอกบัดดี้ เน็ตกูช้าอ่ะขอออกไปข้างนอกจริงๆแบบจะออกไปอ้วกด้วยแหละประเด็น
เออ เออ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 
ก็แบบขอไปดูเกตแป๊บนึงออกไปดูเกตปุ๊บ ภาพตัดเป็นช่วงๆคือผมเนี่ยหายไป
เหรอ เนี่ย
ผมหายไปเพราะว่าภาพผมตัดไปละตอนนั้นคือแบบภาพตัดไปละอีบัดดี้ก็
เออ
อืม
บอกว่าไอ้มอสมันหายไปไหนวะนานแล้วพี่ปายอะไรเงี้ยก็ถามพี่ปายว่าไปไหนอะไรเงี้ยโทรหามันก็ไม่รับอะไรเงี้ยสักพักผมเป็นคนโทรกลับไปหาอี
อืม
อืม
บัดดี้
อืม
ซึ่งตอนนั้นนะผมอยู่ที่หน้าหอละก็คือโทรหายไปบัดดี้เข้าหอไม่ได้เพราะกระเป๋าผมทิ้งทุกอย่างไปที่บัดดี้หมดเลย
อืม
เข้าขึ้นหออะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้บัดดี้เดี๋ยวกูรีบไปแล้วค่าแท็กซี่มึงกลับยังไงเนี่ยกูมีเงินติดตัวแค่30 บาท <laughs> และจากทองหล่อไปอ่อนนุช
เออ
อืม
เงินติดตัว30 บาทว่ะกูก็ให้เขาไปแค่30อ่ะภาพกูจำได้เป็นช็อตๆก็คือหน้าพี่แท็กซี่ก็คือแบบถือเงิน30 บาทไปแล้วก็ส่ายหัว
ใส่หัว เยี่ยดีเขาไม่กระทืบมึง
ก็ไปนอนตายอยู่หน้าห้อง
เออ
อืม
ป้า
แล้วก็มีภาพที่บัดดี้ส่งกลับมาในกลุ่ม
เพราะเข้าห้องไม่ได้
ใช่ใช่
ออฟฟิศว่าอีเนี่ยไปนอนแอ้งแมงอยู่หน้าห้อง
ไปนอนหน้าห้อง
หน้าห้องเหรอ
เป็นอพาร์ตเมนต์น่ะแล้วเมื่อกี้ทุกคนผ่านไปผ่านมาแถวนั้นก็จะยังไงอะมึง
ใช่ แล้วเช้ามาตัดมาแบบเช้ามาวุบตัดมา
วูบเหรอวูบ
เสื้อหาย
โดนบัดดี้แก้ผ้า
ใช่แล้วมองไปหาไอ้บัดดี้บัดดี้ก็มองหน้าผม
ใช่เหรอ
มึงจำอะไรไม่ได้ละสิ
แล้วนอนในห้องอย่างอันนี้นอนในห้องแล้ว
นอนในห้อง ใช่
แต่ว่า first impression ของเจเนี่ยตอนนั้นเจเป็นเด็กฝึกงานอยู่แกรมมี่และนี่เป็นครีเอทีฟอยู่ที่แกรมมี่สมัยนั้นนะเจเขามีคู่แข่งเป็นโทมินจุนด้วยกัน2 คน
โฮมินจุนหรอ
ใครอะโฮมินจุน
ชื่ออะไรนะ
น้องอา
เอออาร์ม
น้องอา เอาชิบหายแล้ว น้องอาร์มน้องอาร์ม
คืออาร์มเนี่ยเป็นเด็กฝึกงานรายการนี้
ใช่คืออย่าง ฟิลเขาถ้าเขาเกาหลีใต้ผมเกาหลีเหนือ
ไม่แล้วเจเป็นเด็กฝึกงานของทีมมงทีมไฟว์ไลน์
ใช่ใช่ ใช่
เขาก็จะเป็นเด็กตีโทมินจุนอยู่2คนตอนนั้นน่ะแล้วก็เป็นที่กรี๊ดกราดของพี่ๆในแกรมมี่ใน GMMTV เด็กคนนี้ก็แบบเรียนมสว เป็นเด็กที่แต่งตัวเก่งตั้งแต่ไหนแต่ไรอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ
เอา first impression มอสกับพี่พัดบ้างดีกว่า
พี่พัดตอนนั้นแบบจำได้ว่าตอนที่ผมมาฝึกงานรอบแรกอะ
เออ
ตอนนั้นเป็นแบบช่วงปี3ตอนนั้นพี่พัดก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้างแล้วช่วงที่มาฝึกงานคือเห็นพี่พัดไม่เกิน10 ครั้งอะ
เออ
ที่โอโตโน่
เพราะว่ากูอยู่ห้องข้างล่างแต่พวกมึงอยู่ห้องข้างบนกัน
โอ้ย
ใช่
ป่ะใช่ไหม
โอ้ยร้อน
ใช่
น่าจะเข้ามาตอนนี้ทำ The Face แล้ว The Face มาประชุมห้องข้างล่าง
อ๋อใช่ใช่ กับพี่ชัดพี่มาก
เอ อก็เลยไม่ได้ค่อยขึ้นไปข้างบนทีนี้อยากรู้เรื่องตอนเด็กว่ะอยากรู้เรื่องตอนเด็ก
เออ
คือมึงสองคน <laughs> ตอน3
เด็กแค่ไหน
เดือนน่ะ
อ๋อ
เด็กไปจำไม่ได้
เด็กไป เจเนี่ยเรียนโรงเรียนชายล้วนมา
ใช่
สมัยเรียนโรงเรียนชายล้วนเป็นยังไงวะเป็นเด็กยังไงวะ
เอามปลายแล้วกันนะ
เออมปลาย
มปลายเนี่ยเป็นเด็กสายศิลป์
อ่า
ใช่แต่เป็นศิลป์ห้องคลิงนะจ๊ะ
เออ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 
ใช่เป็นศิลป์ห้องคลิงแต่ว่ารู้สึกว่าห้องเจ็ดอ่ะก็แสบแล้วเว้ย
เออ อืม
ห้องคลิงอ่ะของเทพศิรินทร์อ่ะก็คือแสบแล้ว
อืม
แล้วถ้าเกิดเป็นห้องอื่นอ่ะยิ่งแสบเข้าไปใหญ่
อืม
ก็คือเป็นเด็กที่แสบแต่ว่าไม่แสบขนาดเกเรอ่ะโดดเรียนอะไรปกติ
อืม อืม
ต่อยตีป่ะมีต่อยตีป่ะ
ต่อยตีอ่ะโอ้โหน้อยมาก
โอ้
แล้วโอ้โหแล้วทำไม
ทำไม
โอ้โห
แล้วโอ้ทำไม
โอ้โหนึกว่าเยอะ
เป็นเด็กปกติไม่เนิร์ดแล้วก็ไม่ได้เกเรมากใช่เด็กเด็กแบบ
อืม อืม อืม
ก็โดดเรียนอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่เชิงถึงขนาดยกพวกไปตีอะไรขนาดนั้นนะไม่ขนาดนั้น
อืม แต่ว่าชอบเตะบอลมาตั้งแต่เด็ก
มีแต่โดนตี
ใช่
ชอบตั้งแต่เมื่อไหร่
ประถม
จริงเหรอ
ใช่เตะบอลตั้งแต่ป.1อะมั้ง
อ่า
ใช่ป.1 ป.2
คือชอบเตะบอลชอบดูบอลตั้งแต่เด็ก
ใช่ชอบเตะบอลชอบดูบอลตั้งแต่เด็ก
และไอ้ชอบไม่ใส่กางเกงในเตะบอลเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่
หรือเปล่าจริงหรือเปล่า
ตั้งแต่เด็กเลยมั้ง
ใช่
ทุกคนเจไม่ใส่กางเกงในเตะบอล
การที่เราใส่กางเกงในเตะบอลน่ะ
อืม
ถือว่าเป็นความผิด
อ๋อเป็นความผิดเลยเหรอ
ถือว่าผิดเลยคล้ายๆกับว่าเราไม่ใส่รองเท้าไปเตะบอลอ่ะพอกัน แต่อันเนี้ยกางเกงในอ่ะเราต้องไม่ใส่ไปเตะบอลเพราะว่าการเคลื่อนไหวอ่ะมันจะเลี้ยงบอลทุกอย่างอ่ะผิวไหวกว่า
เลี้ยงบอลคนละลูกสิอีดอก
หรอ เมสซี่เขาก็ไม่ใส่หรอถ้างั้นอะ
เอ้ยพี่
เตะไปเตะมาบอลมี3 ลูก
เออบางทีเพื่อนเตะผิดนะ
ทำไมถึงไม่ใส่กางเกงในเตะบอล
เอาก็เมื่อกี้อธิบายแล้วไงว่าผมรู้สึกว่าการที่เราใส่อ่ะแล้วมันอึดอัดเว้ยการที่เราใส่กางเกงใน
มันผิวกว่า
อืม
เตะบอลอ่ะมันอึดอัดเคยสังเกตแล้ววันไหนที่ใส่กางเกงในเตะบอลอ่ะวันนั้นฟอร์มจะไม่ดี
ไม่ผิวเหรอ จริงเหรอ
ยิงออกอะไรแต่วันไหนไม่ใส่นะโอ้โหยิงเฉียบคม
อ่ะ ใครอยากดูพี่เจเตะบอลก็รอพี่เจลง
ลูก
story แล้วตามไปนะคะ
เตะเมื่อไหร่บอก
เดี๋ยวเชียร์เอง
ไม่แต่เจเคยเล่าความจริงว่าจริงๆแล้วอะคือเวลาไปเตะบอลน่ะ
แต่มันมีซับนะ
กลัวกางเกงในมันเหม็นเหงื่อ
อับเหรอกูอับ
ผมเคยพูดเหรอ
มึงเคยบอกกับกูว่ามึงกลัวกางเกงในอ่ะแบบว่าเวลาออกกำลังกายอ่ะแล้วพอไปเตะบอลอ่ะก็เลยถอดกางเกงในเก็บไว้แล้วพออาบน้ำเสร็จอ่ะค่อยเอา
ใส่กลับ
ใส่กลับเหรอ
กางเกงนั้นน่ะใส่กลับบ้าน
อ๋อใช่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 
กลับด้านด้วยเหรอ
เออ
ใช่ไม่กลับด้านกลับ
กลับบ้านกลับบ้าน
อ๋อกลับด้าน
บ้านกลับบ้าน
กูว่าอันนี้ดู make sense กว่าผิวอีก
เออ
คือไม่อยากมากมากชิ้นส่วนเวลาเราไปเตะบอลน่ะมันต้องถอดเสื้อเปลี่ยนกางเกงในเปลี่ยนกางเกงมันเยอะเกินไปไหนจะมีถุงเท้าอีกเราก็เลยให้มันน้อยชิ้นที่สุด
เอออืม อืม อืม แล้วประเด็นคือการที่มึงต้องเตรียมถุงเท้าไปอีกสองข้างนะคู่ยาวๆนะไม่เอามือไปหยิบกางเกงในอีกตัวหนึ่งอะ
อืม เยอะแล้วกระเป๋าหนักแล้ว
หนักเหรอหนักเหรอ
มีกางเกงในเพิ่มเข้ามาอีกตัวหนึ่งคือหนักแล้ว
เกงในกี่กิโลเนี่ย
อีกเรื่องหนึ่งที่อยากถามสองคนนี้คือสองคนนี้จริงๆเป็นคู่แบบเหมือนคู่พี่น้องคู่เพื่อนกันที่แบบไปเที่ยวด้วยกันบ่อยมาก
อ่าใช่
อืม
กูอยากรู้ว่ามึงสองคนมีวีรกรรมเมาเมาที่สนุกสนุกที่ไหนบ้าง
แบบเหี้ยๆเลยใช่ไหม
เออ
มี
เฮียเหรอ
เออเออ
เยอะด้วย
พี่จะเล่าเรื่องไหน
เยอะ
ตกลงกันก่อน
แล้วมันเยอะ
ใช่เพราะมันสองคนไปกินเหล้าด้วยกันบ่อยมาก
ใช่
ให้เวลาคิดก่อน
ทุกคนครับไม่ต้องคิดเลยกูมีเลย
เออเออเออ
ทุกคนอาจจะคิดว่าเวลาผมไปเที่ยวร้านเหล้าเนี่ยผมจะต้องเจ้าชู้
อืม เออ
จะต้องแบบ แบบมองผู้หญิงคนนั้นทีผู้หญิงนี้แต่จริงๆแล้วเวลาผมอยู่ร้านเหล้าเนี่ยนี่แก้ตัวตัวเองก่อนด้วยเวลาผมอยู่ร้านเหล้าอ่ะผมจะอยู่กับเพื่อนเจจะอยู่กับเพื่อน
เออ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  เออ
กินชนกับเพื่อนสนุกกับเพื่อนอยู่กับแค่เพื่อนเล่นเกมกับเพื่อนแต่มอส
เออเออเออ มอสทำไม
พลาดหนอง
โอ้โห เรียกได้ว่าอย่าให้ได้มีสาวๆมาอยู่ข้างกายข้างโต๊ะเลย
ที่ไหนอันนี้คือกินที่ไหนก่อน
อย่าเพิ่งแก้ตัวครับอย่าเพิ่งแก้ตัวครับ
คุณไปหาทนายมาก่อนแล้วค่อยมาพูด
เออเออเออ
มอสจะมีการแบบไปเต้นวาดลวดลายกับโต๊ะข้างๆเสมอเห็นนี่มนุษยสัมพันธ์ดีใช่แต่มอสดีกว่าเยอะมาก
อื ม อืม อืม
และมีครั้งหนึ่งมอสแบบเขาเป็นผู้หญิงทั้งโต๊ะเลยนะอยู่ดีมอสหายไปแล้วก็ไปเต้นไปแบบอยากหาภาพประกอบมาใส่มากเลยอะ
อืม เออ ได้ได้ได้หามา
feel แกเต้นอะ
ลำหมอลำ
จะเป็น feel ฟ้อน ฟ้อนกับสาวๆ
รู้แล้วคืนไหน
อ่ะแล้วมอสอ่ะ
ผมเป็นเรื่องแบบน่ารักน่ารักของพี่แล้วกัน
เออ เออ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 
มันคือแบบเป็นช่วงงานแต่งพี่แบงค์ที่ไปเชียงรายกัน
อ๋อ
เออ
มีเรื่องเลยเหรอวะจำไม่เห็นได้เลย
มี เป็นช่วงงานแต่งพี่แบงค์ที่ไปเชียงรายแล้วเราก็แบบเหมือนไปแบบเฮ้ยอยากไปกินเหล้าแถวแบบเด็กเชียงรายเขาไปกินที่ไหน
ภาพตัด
ก่อนงานแต่งปะคืน
อะไรอย่างเงี้ย
อ๋
ก่อนงานแต่ง
ใช่คืนก่อนงาน
อ
ปะอืม
แต่ง
ที่เราไป
อืมอืม
ทีแรกไปร้านแรกก่อนร้านแรกไปก็
อืม
feel แบบเต้นสนุกสนุกธรรมดาธรรมดาพอย้ายไปร้านที่สอง
ทำไมจำไม่ได้เลยวะ เออ
อืม
feel แบบเหมือนคล้ายๆตะวันแดงมั้ง
อ่าอ่าอ่า
ที่แบบไปมีเวทีแล้วเราก็เต้นกัน
อ๋อ ตะวันแดงเชียงราย
อืมอืม
ใช่ก่อนผับจะเลิกทุกคนเมาละเมาได้ที่กันแล้ว
เออ
ขอก่อนกลับขอไปเข้าห้องน้ำกันก่อนเข้าห้องน้ำไปปุ๊บผมก็ไปเข้าห้องน้ำห้องในสุดปุ๊บพวกพี่เจไอเอ็มไอหมอด้วยความเด็กเด็กแบบเมาแล้วเด็กกรุงเทพตะโกนไอหมอไอเหนือไอเหี้ย
เออ ไอ้เหี้ย
แล้วตะโกนลั่นลั่นห้องน้ำ
จำได้แล้ว
ไอ้เหนืออยู่ไหนวะ
แล้วอยู่ภาคเหนือ
ใช่แล้วอยู่เชียงราย
ไอ้เหี้ยจำได้แล้ว
แล้วเด็กที่เข้าห้องน้ำเชียงรายก็มาหานี่ใครวะ
ใช่เหรอใช่เหรอ
ใช่ เขาก็แบบพูดเมืองมาใส่
โอ้ยขอโทษ ไอ้เหี้ย
ไอ้เหนืออยู่ไหนวะแล้วลืมตัวเพราะปกติเรียกผมว่าไอ้เหนือไอ้เหนือกัน
เออเรียกไอ้เหนือ
เออ
ไปตะโกนเรียกกลางร้านเหล้าอ่ะดีไม่โดนอ่ะ
ดีไม่โดนกระทืบ
ไปแล้วก็เรียกไอ้เหนือที่ภาคเหนือ
ใช่
พอมาอยู่ด้วยกันแล้วนี่อยู่รู้จักกันกี่ปีละ3 ปียัง
สาม
จะสี่แล้ว
ใช่จะสี่
มอเจทำงานที่นี่กี่ปี
จะ4 ปีละ
จริงเหรอไวมาก
3 ปีกับ8 เดือนอ่ะ
โอ้ไวมาก
ใช่
จะ4 ปีอ่ะแล้วพอมารู้จักกันจริงๆแล้วรู้สึกว่าแต่ละคนเป็นไง
ไอ้มอสอะเป็นเด็กที่ใจมากเลยเว้ยแบบใจอะคือถ้าเกิดสมมติว่าสมมตินะถ้าเกิดเราอะอยากไปไหนฮะ
อืม อืม
ถ้าเป็นคนอื่นอะเราไม่มีทางแน่ๆเว้ยที่เรากำลังจะไปอีก1 ชั่วโมงหรืออีก5 นาทีอะแล้วเขาจะไปกับเรา
อืม
get feel ป่ะมันไม่ได้บอกอะไรก่อนอะแต่มอสเป็นคนที่ถ้าเกิดพูดอะไปเลยใช่เป็นเด็กที่ใจ
เออเออ อืม อ่ะไป อ่า เออ
ซึ่งมันตอบอะไรได้หลายๆอย่างว่าเนี่ยมันเป็นคนที่ใส่เงี้ย
อ่า
คือมีให้ร้อยมีร้อยก็ให้ร้อยอะ
เอออุ้ยระบายความในใจว่าเขาจะมาขอกันแต่งงานในบ้านกูปะเนี่ยอ่ะแล้วเจอ่ะเจเป็นไงอ๋อ
เนี่ย เออ
ว่าพี่เจเป็นพี่ที่ดูแลน้องดีเป็นคนที่แบบ
เฮ้ย
take care ความรู้สึกคนอื่นอ่ะดี
อืมอืม
ไม่ใช่ว่ากูชมมึงมาชมกูนะ
ใช่อันนี้จริงๆแบบว่า
เออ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 
พอเรามีงานหรือว่ามีเรื่องอะไรที่แบบว่าแบบเครียดอ่ะ
เออ
เขาก็จะมาแบบเหมือนถามเฮ้ยโอเคไหมเป็นไรไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
เออเออเขาจะทำอะไรเนี่ยเขาหาที่ทำอะไรวางตะเกียบ
ที่วางตะเกียบ
<laughs> เขินหรือเปล่า
ที่วางตะเกียบ
เออเออยังไง
แล้วก็แบบเวลาเราจะไปไหนหรือว่าเราจะทำอะไรเงี้ยเขาก็จะชอบแบบเหมือนขับรถไปส่งอะไรเงี้ย
อืม อืม
อ่า
ใช่เป็นห่วงอ่ะเขาแบบอารมณ์เป็นห่วงน้อง
อืม เออเออเขารักกันแบบพี่ชายน้องชายไงแล้วพอเจมาทำอู้งานเป็นไงบ้างกับอู้งานตอนนี้
เปล่า อู้งานตอนนี้เหรอ
เรารู้สึกได้ฝึก skill การแสดงนะที่เราเรียนมาตอนมหาลัย
ไม่ไอเรื่องการแสดงเนี่ยมันมีมูลและเหตุอยู่
อืม
เดี๋ยวจะบอกให้
อืมอืมอืม
เออ
ให้พูดพิธีกรก่อน
อ่ะอ่ะ พิธีกรพูดในเชิงความรู้สึกก่อนคือตอนแรกมาทำอ่ะต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าใจจริงๆอ่ะความอยากทำอ่ะ50-50
เออเพราะว่าเราปรึกษากันบ่อยเจมา
เออคือ
ใช่
ใช่
ปรึกษาบ่อยมากว่าแม่เอาไงดีวะอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่คือพี่โค้ดมาชวนทำรายการแล้วก็พี่พัดด้วยมาชวนทำรายการ
อืม อืม
แบบมีรายการของตัวเองอ่ะ
อืม
นี่ก็เชิงแบบเราเป็นคนที่ไม่เคยคิดว่าอยากอยู่หน้ากล้องอ่ะมาทางชีวิตทางนั้นที่เราทำวงการบันเทิงนะ
อืม เออ
แต่เราอ่ะไม่ได้มีความคิดว่าอยากมาอยู่แบบทางชีวิตเลยแต่ว่า
อืมอืมอืม
feel อ่ะตัวเองอ่ะนิสัยส่วนตัวเป็นคนที่อยากลองอยู่แล้ว feel ว่าแบบอยากลองอะไรคือแบบเคยเล่นละครเวทีอันนั้นก็เล่นแค่เรื่องเดียวพอเราอยากลองว่ามันเป็นยังไงพอเราได้เล่นปุ๊บเราก็พออะไรเงี้ย
เออ เออ อืม อ่ะเคยเล่นซีรีส์
ใช่ใช่
เขาเล่นนานนะจ๊ะเป็นเด็กปั๊มนะจ๊ะ
เอ อ
ได้
เออถ้าใครจำได้นะจ๊ะ
เด็กปั๊ม
อ๋อโดนบังคับไปเล่นครับโอเคตอนมาทำมันเนี่ยมันก็เลยเป็น feel ที่แบบอยากลอง
อืม
มันแบบได้ challenge กับตัวเอง
อืม
แล้วพอทำปุ๊บนี่รู้สึกตอนเหตุการณ์หนึ่งเว้ยคือเนี่ยไปเดินห้างกับพ่อแม่
อืม อืม อืม
แล้ววันนั้นน่ะเป็นวันอะไรไม่รู้เว้ยคนที่ดูรายการเราอะไปเดินห้างมันเยอะมาก
อืม
แบบงงอ่ะแบบคือไม่ได้บอกนะว่าตัวเองเป็นคนรู้จักเยอะมีคนรู้จักเยอะแต่ว่า
เออเออเออ
feel วันนั้นอ่ะมันบังเอิญแบบ
งงงง
อืมแล้วแม่ว่าไงพ่อแม่ว่าไง
ใช่ โอ้ยพ่อแม่พูดว่าแบบอีทครั้งหน้าเราจะแต่งตัวอย่างนี้มา อย่างเงี้ย
หรออ๋อคือว่าแบบแต่งตัวชิวๆไป
ต้องแต่งตัวดูดีแล้วนะลูกเรามีคนรู้จัก
อืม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 
แต่ซึ่งเขาไม่ได้กลัวว่าภาพลักษณ์เขาจะเสียนะแต่เขากลัวภาพลักษณ์เราไม่
เขา
เ
ดี
สิเออ
ออน่ารัก
เออ
ไม่อันนี้ขอแทรกนิดนึงคือเหมือนแม่นี่เลย
นั่นแหละ อืมอืม
เดินไปกลับบางนาแม่กลับมาจากอิตาลีครั้งก่อนไปเดินด้วยกันเหมือนกันเลย
อืม
คนทัก
เดินไปร้านนี้ตรงนี้ขอถ่ายรูปเดินไปร้านนี้ตรงนี้ทักตรงนี้ทักคือตอนนั้นแม่ยังไม่รู้ว่านี่อ่ะมีช่องของตัวเองที่คนดูเยอะขนาดนั้นคือรู้ว่าโอเคทำเบื้องหลังให้พี่เบนนะ
เออ ทำ อ่า
ทำเบื้องหลังให้ตู่ว่านทอมนะอะไรเงี้ยแล้วก็มีรายการกับเพื่อนๆนะอะไรแต่ไม่รู้ว่าเรามีคนดูเป็นหลักแสนอะไรเงี้ยไม่รู้จนจบวันกินข้าวกันเสร็จกลับไปที่บ้านแม่ถามว่ามึงเป็นใครเนี่ย
อ่าอ่า เออ ไอ้เหี้ยถึงขั้นที่แม่มาถามลูก
ไม่ใช่เออ
แม่ถามว่ามึงเป็นใครอ่ะ
อืม
ทำไมคนถึงมาขอถ่ายรูปมึงเยอะ
เออเออเออ
แม่งง
เออแม่ก็คืองงไปแล้วว่ากูเป็นใครแล้วกูเป็นใครเนี่ยงงเออแล้วพอได้มอสมาเป็นครีเอทีฟเป็นไงรายการอู้งาน
เออ อืม นี่พูดหรอ
เออ
คือเล่าให้ฟังก่อนว่าเจกับมอสอะซีอยู่แล้วเวลาไปไหนอะมันไปด้วยกันแล้วมันมีบทสนทนาซึ่งตอนแรกอะเจอะยากมากเลยเว้ยเทปแรกจะสังเกตได้ว่าเจถ่ายกับพี่พัฒน์เนี่ยเจอะไม่พูดเลยไม่รู้จะเข้ายังไงไม่รู้จะคุยอะไรอะไรเงี้ย
อืม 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 เออเออต้องคอยส่งให้
เพราะฉะนั้นการที่มีมอสเป็นครีเอทีฟอะ
อืม
ดีมาก
ก็เหมือนคุยกับเพื่อนเลย
เอ
ใช่คุยคอนเทนต์ง่ายแล้วอยู่หน้ากล้องอะเราก็
อ
ไม่เก่งเนาะ
สบาย สบายขึ้น
เอออ่ะแล้วอีมอสไหนบอกว่าการละครของรายการนี้
เออ
อ่ะ
มันเกิดขึ้นจากอะไรไหนแฉมาสิ
จากใครเริ่มจากใคร
มันเล่นแต่เทปไหน
ทุกคนที่บอกว่าเทปหลังๆมาพี่เจแบบการละครจังเลยค่ะอู้งานการละครอะไรอย่างนี้
เออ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 
เทปมันเริ่มมาจากตอนนั้นที่ผมกองชนก็เลยฝากให้พี่ตุลาเป็นคนช่วยดู
ไม่ว่า เออ
อืม
ไอ้ตุลาก็
หลังจากนั้นก็คือ
การละคร
เทปนั้นพี่ตุลาดูก็คือการละคร ทั้งตอนนั้นอะไปเรื่อยๆเลย
ใช่
เออ
ก็ตุลาเขาชอบบังคับให้แบบว่าพูดอันนี้ดิ
ใช่
ทำนู่นเออ
เนี่ยทำอันนี้หน่อยแบบเกิน
เออ
จำได้เลยเทปแรกที่การละคร
จริงอ่ะ
เกินจริงเหรอเกินจริงเหรอ
คือไอ้ที่ชวนคนไปกินไก่อะแล้วเนี่ยกระโดดเด่นยิงปืนอะไรไม่รู้หน้าห้องพี่โค้ชชวนไอไอไปอะ
อืม เออ และไอ้มอสอะไม่ว่างบ่อยมาก
เออ
ใช่
ทำให้พี่ตุลามาแทนเยอะมาก
ใช่
อืม
หลังๆอาการละครหมดเลย
อ๋อเพราะ ตอนนั้นมอสดูเกษียณด้วยไง
ใช่แล้วก็แบบคิวมัน
เออ
เออ
ตรงกันไปหมดก็เลยแบบพี่ตุลาดูซะส่วนมาก
ใช่
อ่
แล้ว
หลังจากนั้นก็คืออู้งานการละครมา
า
การละครไปเลย
เรื่อย
แต่ชอบไหม
ชอบแหละเราถึงไม่ทำได้หมดเลย
ๆชอบไหม
คือเราชอบเชิงที่ว่าเทปมันไม่นิ่ง
เออ
เออ
มันแบบมีอะไรแบบทำทั้งนั้นที่ถ้าทุกที่เรามาเราก็สวัสดีครับพูดเนิบๆไปแต่เนี่ยมันแบบเหมือนมีอะไรแต่ว่าก็มากไม่ได้แล้วอะเพราะก็เข้าใจว่า
อืมอืม เออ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 
เริ่มด่ากันแล้วใช่ไหมเดี๋ยวจะเริ่มปรับปรุงแล้วครับบอก
เออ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 
เออนั่นแหละ
ให้คุณผู้ชมรู้ไปเลย
เพราะคนดูเริ่มจับได้ว่าเออ
ว่าเล่น
เออ
การละครมาแล้วครับเออเวลาอู้งานออนก็คือว่าโอเคช่อง7ครับ
ละคร
ใช่
ขาดแค่ 4G ตอนเนี้ยก็ใช่เลย
เออเออเอออ่ะทีนี้เรื่องสุดท้ายที่อยากคุยเลยของวันนี้
อืม
มึงสองคนเนี่ยนับว่าเป็นเด็กรุ่นเด็กอะของออฟฟิศอะที่สนิทกับพี่โค้ดมาก
เออ
เออเออ
เป็นคนที่สนิทกับพี่โค้ดมากมอสเนี่ยจะอยู่กับพี่โค้ดตลอดเวลา
อืม
ใช่เพราะว่าทำรายการกับพี่โค้ด
ถ่ายรายการต้องมีมอสขาดไม่ได้
อืม
ส่วนเจเนี่ยพักหลังเนี่ยเขาเริ่มไปดูบอลบ้านพี่โค้ดนอน
ใช่
ใช่
ค้างบ้านพี่โค้ดอู้งานที่บ้านพี่โค้ดก็คือเรื่องจริงคือชีวิตแบบนั้นจริงนะทุกคน
กินอยู่นั่นใช่ เรื่องจริงเรื่องจริง
ถ้าให้พูดถึงมุมพี่โค้ดที่เป็นเจ้านายมึงสองคนเอาเป็นมุมแบบไม่เคยพูดเรื่องนี้เกี่ยวกับพี่โค้ดมาก่อนอยากพูดถึงพี่โค้ดมุมไหนคนชอบแบบว่าอยากทำงานกับพี่โค้ดจังเลยพี่โค้ดน่ารักมากเลยอะไรเงี้ย
อืม อ่า อ่า
อยากรู้ว่า <coughs> พวกเรารู้สึกยังไงเวลาทำงานกับพี่โค้ด
ก็คือเหมือนพี่โค้ดอ่ะเขาเป็นเหมือนทั้งพี่แล้วก็เพื่อน
อืม
ในเวลาเดียวกันแล้วก็เจ้านายด้วยอะไรเงี้ยก็คือเวลามีอะไรอ่ะก็ปรึกษาแกได้หมดเลย
อืม เออ
อย่างถึงแม้ว่าเวลาบางครั้งแกแบบชอบไม่ว่างบ้างชอบ
เออเออ
ไม่ตอบไลน์บ้างอะไรบ้างเงี้ยเราก็แบบพยายามตามพี่โค้ดไม่ได้ก็ตามอายอะไรอย่างงี้
เออเคยเจอการสั่งงานแปลกๆของพี่โค้ดไหม
ไว้มาตอนตีสองตีสาม
เออ
ไอ้มอส ขอมาม้านะอยากจะทำเพื่อแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้
เขาชอบเป็นแบบนี้
ใช่อยู่ๆก็แบบพูดขึ้นมาแล้วผมก็แบบว่าต้องพิมพ์กลับไปว่าไอเดียมาม้าใช่ไหมครับ
เออ เขาฟังไม่รู้เรื่อง
ใช่
เออ
เจบ้างเจกับพี่โค้ดเป็นไง
คือผมอ่ะ อันนี้ขอเมาส์เลยนะเมาส์แบบพี่โค้ชเสียหาย
เออเออ เออเออ
พี่โค้ชแกจะชอบแบบ feel ว่าแบบอยู่กับเราเว้ยแล้วก็
เออ
chill ๆเหมือน feel ว่าเขาว่ารับฟังทุกคน
เออ เออ
เออ chill ๆทุกคน chill ๆเลยนะแล้วแบบแต่เวลาแกอยู่ในปาร์ตี้
เออ อืม
เอออันนี้คือหลังนอกเวลางานแล้วนะปาร์ตี้นะแล้วแกจะมึนๆหน่อย
อืม อืม
เออเวลาแกมึนๆแล้วนะแกจะชอบมาพูดกับเราว่าเนี่ยมึงคนอายุกูสมัยนี้นะเขาไม่รับฟังคนรุ่นแบบมึงแล้ว
ชอบสอนชอบสอน
นี่เห็นนะ
สอนตอนเมา
เห็นนะ
เออเออ
อยู่กับกูไว้มึงต้องเก่งอยู่กับกูไปอีก10-20
เออ
ปีเดี๋ยวมึงเก่งเอง
เออ เออ
ใช่
แต่ในชีวิตจริงครับพี่โค้ชเขาก็ไม่รู้จะพูดอะไร เขาคิดไม่ออกหรอก
ใช่
เขาคิดไม่ออกแหมแล้วทำเป็นอยู่กับเราตอนมึนๆแล้วบอกว่าเนี่ยกูเป็นคนรับฟังมึงแต่จริงๆเขาคิดไม่ออกหรอก เขาก็คิดไอเดียไม่ออกพอๆกับเรานั่นแหละ เขาก็เลยแกล้งๆเขาเป็นรับฟังเราทุกคนโอ้โห
เออ เออโถ
คิดอะไรไม่รู้
พี่โถ พี่โถ
นั่นแหละแต่จริงๆเขาน่ารัก
เออจริงๆเขาน่ารัก
ตบหัวรูปหลัง
เขารับฟังเราจริง
อ๋
ตบหัวรูปหลัง
ๆใช่
อเออเออเอออ่ะแล้วทริคในการตรวจงานของเจกับพี่โค้ดต้องทำยังไง
ใช่ คือพี่โค้ดเขาอะถ้าเกิดไม่ได้อยู่กับเราแล้วอะโอกาสตอบงานของเราอะมีแค่
อืม
15% ทุกคน
เออ
ใช่
15% เลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
85% คุณอะต้องใช้เวลาที่อยู่กับแกให้ได้มากที่สุด
อืม
กลายเป็นผมอะวิตกจริตไปเลยเว้ยใช่ป่ะหรือฟุ้งซ่านวะเขาใช้คำว่าอะไร
อืม เหมือนกันได้หมดอ่ะ
เออ
พอเจอหน้าแกจะต้องแบบคิดว่าเฮ้ยมีอะไรให้แกตรวจหรือเปล่าอย่าง
กลาย ใช่ มีงาน
อืม
เงี้ย
ทางที่เราอ่ะไม่ได้มีงานอะไรเลยนะแต่เราอ่ะเวลาไม่ได้อยู่กับแกแกจะยุ่งเว้ย
อืม เออเออ
เราจะขุดคุยทุกอย่างเพื่อมาเหมือนโรคจิตอ่ะ
ถามแกเพื่อมาถามแก
เพราะว่ากลัวไม่ได้เจอแกอีก
ใช่
ใช่
รีบถามให้หมด
ใช่ถามให้หมดแล้วมัน
กูเคยเจอเจ
ตามยาก เคยเจอเหรอ ตกใจนะ
เคยเจอ moment ไอเจรอบหนึ่ง
อืม
อืม
พี่โค้ดเดินจากห้องเพื่อจะไปห้องน้ำ
เออ เออ
อีเจดักหน้าห้องแล้วพี่โค้ดปวดฉี่มาก
เออ
เดินตาม
ไอเจถือมือถือนะพี่เลือกให้ผมหน่อยแล้วเดินเดินเดินจนถึงห้องน้ำจนถึงหน้าห้องน้ำพี่เนี่ยแล้วนี่ยังไงอ่ะแล้วแก้แล้วแก้แล้วแก้เดินเดินกันมาจนถึง
เออ ได้ ผมเล่าต่อใน moment ในห้องน้ำก็คือแกฉี่อยู่ผมก็เนี่ยเอามือถือ
ยืนดู
แค่เขาหน้าแกตอนแกฉี่
มืออย่างงี้ดูต้องขนาดนี้กันแล้วว่ะพี่โค้ดอ่ะแต่ว่ายังไงเด็กสมัยนี้เขาอยากทำงานกับพี่โค้ดนะ
อืม
ใช่ใช่ใช่โชคดีมาก
เว้ย เรานี่โชคดีแล้วนะ
โชคดีโชคดี
จริงเปล่า
โชคดีจริง เมื่อกี้อย่าอ่อนนะอ่อน ไอ้ที่พูดอะไรเงี้ยเอาอ่อนบ้าง